หุ้นซิ่งดีฤทัย สวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 21 มีนาคม พศ 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 8.22 อยู่ที่ 1555.45 แนวรับจะเป็น 1543.47 แนวต้านจะเป็น 1569.76 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50ติดลบ 8.46 อยู่ที่ 933.94 แนวรับจะเป็น 925.89 แนวต้านจะเป็น 944.41 ค่ะ กลับมาที่ Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 SC ราคา 4 บาท 40 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ 4 บาท 42 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์ลงมาที่ 4 บาท 34 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 4 บาท 44 สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 30 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 4 บาท 40 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็ท้ายตลาดมันจะพยายามไซด์เวย์สะสม แล้วก็ 3 แท่งสุดท้ายทำให้ SC ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 10 สตางค์ 2 แท่งนี้ก็มันจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้านิดนึง SC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสิ่งพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 136 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 33 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 44 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 50 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป XPG ราคา 1 บาท 14 สตางค์บวก 22 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 19 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมต่ำสุดที่ 1 บาท 11 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 1 บาท 14 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มันจะไซด์เวย์สะสมช่วงท้ายตลาดแล้วก็ 2 แท่งสุดท้ายทำให้ XPG ปิดกระโดดใน Time Frame 1 นาทีค่ะ ดู Time Frame Day ของ XPG ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 89 สตางค์ แล้วก็มันจะไซด์เวย์แล้วก็มาดันขึ้นตรงแท่งนี้ค่ะ XPG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 349 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1บาท31สตางค์แนวต้าน1บาท39สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท42สตางค์ค่ะ แล้วก็ XPG มีข่าวว่า Deselling รับราคาบิตคอยน์ทะลุ 2.7 หมื่นเหรียญข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ที่ติดสแกนในวันนี้เป็นหุ้นที่ลงทุนเหรียญดิจิตอลค่ะ ตัวต่อไป คอตโต้ราคา2บาท10สตางค์บวก11สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ ตรงนี้2บาท10สตางค์ แล้วก็ sideway down แล้วก็ sideway สะสมลงมาต่ำสุดที่2บาท4สตางค์ดันขึ้นมาสูงสุดที่2บาท12สตางค์ท้ายตลาดลงมาปิดที่2บาท10สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของคอตโต้ ตรงนี้ก็มันจะ sideway สะสม แล้วก็มีแท่งสุดท้ายที่ทำให้คอตโต้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของคอตโต้ ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่1บาท91สตางค์แล้วก็ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็มี volume เข้าแต่ว่าคอตโต้อยู่ในโซน overbought ค่ะ แล้วก็ คอตโต้จะติดสแกนหนูวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะ คอตโต้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 29 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท2สตางค์ แนวต้าน2บาท14สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท20สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปบุ๊กราคา 50 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 50 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 47 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 52 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 50 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของบุ๊ก ตรงนี้ก็ sideway สะสมยืนระยะ แล้วก็ 3 แท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้บุ๊กปิดเขียวค่ะ Time Frame Day บุ๊กก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 39 สตางค์ แล้วก็ มันจะดันขึ้นมา แล้วก็ลุ้นเบรกที่ 54 สตางค์ค่ะ บุ๊กก็อยู่ในโซน overbought ค่ะ บุ๊กเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 56 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 45 สตางค์ แนวต้าน 54 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 58 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป Glory Glory ราคา 4บาท26 สตางค์ บวกถึง 34 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่3บาท92 สตางค์ ดันขึ้นมารอบแรกที่4บาท6สตางค์หล่นลงมาอีกรอบที่3บาท94 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาสูงสุดที่4บาท34 สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่4บาท26 สตางค์ค่ะ แล้วก็ท้ายตลาดตรงนี้มี volume เข้าด้วย สังเกตได้จากตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้นมาเลย ดูราย1นาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็มีแท่งขายออกช่วงตรงนี้ แล้วก็มีแท่งซื้อเข้าใหม่ทำให้ Glory ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ Glory ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 53บาท58 สตางค์ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนจะดันกลับขึ้นมาค่ะ ลุ้นเบรกต้านใหญ่ ที่4บาท86 สตางค์ค่ะ แต่ว่าก็จะมีต้านย่อยตรงนี้ที่4บาท46 สตางค์ค่ะ Glory เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 31 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท18 สตางค์ แนวต้าน4บาท34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท46 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป GTV ส่วนชื่อเดิมของ GTV ก็คือ UPA ค่ะ GTV ราคา 23 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาที่ 24 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมลงมาต่ำสุดที่ 22 สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดปิดที่ 23 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่า ชุดสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ GTV ปิดเขียวใน Time Frame 1 นาทีค่ะ ดู Time Frame Day ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 18 สตางค์ ตรงนี้ก็มันจะเป็นแท่งกลับตัวค่ะ ลุ้นเบรกที่ 27 สตางค์ค่ะ GTV เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 43 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 21 สตางค์ แนวต้าน 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 27 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป Alpha X Alpha X ราคา1บาท11 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่ หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท7สตางค์ ดันขึ้นมารอบแรกที่1บาท10สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบที่1บาท7สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่1บาท11สตางค์ค่ะ ได้เนื้อที่ก็มีแท่ง ซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าเป็นกลุ่มๆ แล้วก็2แท่งสุดท้ายทำให้ Alpha X ปิดเขียวค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท2สตางค์ 2แท่งตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ แล้วก็จุดสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้1บาท43สตางค์ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะดัน กลับขึ้นมาได้ไหม แต่ว่าตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมี volume เท่าไหร่ Alpha X เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท7สตางค์ แนวต้าน1บาท15สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท18สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TGE TGE ราคา1บาท74สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมา ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่1บาท73สตางค์แล้วก็ลงมาต่ำสุดที่1บาท70สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่1บาท74สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็ มีแท่งขายออกช่วงท้ายตลาด แต่ว่าแท่งสุดท้ายก็ทำให้ TGE ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท65สตางค์ ตรงนี้ก็ดันขึ้นมายก low ขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็ จะพยายามเบรกตรงนี้ที่1บาท79สตางค์ค่ะ TGE เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท71สตางค์ แนวต้าน1บาท79สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท84สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป GPI GPI ราคา1บาท78สตางค์บวก3สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท75สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่1บาท79สตางค์หล่นลงมาอีกรอบที่1บาท75สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่1บาท78สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ GPI ตรงนี้ก็ช่วงท้ายตลาดเนี่ยมีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็ช่วงสุดท้ายมีวอลลุ่มเข้าทำให้ GPI ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ GPI ตรงนี้ก็ ดันขึ้นมาที่1บาท90สตางค์ แล้วก็ภาวะตลาดทำให้หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท64สตางค์ ตรงนี้ก็มันจะยก low sideway up ขึ้นมาค่ะ GPI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท75สตางค์ แนวต้าน1บาท85สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท91สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือ MVP MVP ราคา2บาท74สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาก่อนที่2บาท66สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่2บาท86สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท68สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่2บาท74สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็ ตรงนี้ 2 แท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ MVP ปิดเขียวด้วย ดู Time Frame Day ของ MVP ตรงนี้ก็ หล่นลงมาที่2บาท48 สตางค์ ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นก็ sideway สะสมอยู่ค่ะ MVP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท66 สตางค์ แนวต้าน2บาท80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท86 สตางค์ค่ะ ต่อไปเป็นหุ้น warrant ติดสแกน 1 ตัวก็คือ Book Warrant 6 Book Warrant 6 ราคา 17 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 16 สตางค์ sideway สะสมลงมาที่ 15 สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 17 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาทีตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ Book Warrant 6 ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 9 สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway ดันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลุ้นเบรกตรงนี้ที่ 18 สตางค์ค่ะ Book Warrant 6 มี value รายได้อยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 14 สตางค์ แนวต้าน 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 24 สตางค์ค่ะ แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ Jazz จำนวน 57 ล้านบาท TLI จำนวน 12 ล้านบาท กันกุลจำนวน 25 ล้านบาท TKN จำนวน 21 ล้านบาท นุสาวอลเลน4จำนวน 14 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งก็คือ PTG จำนวน 13 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย